สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนส่องเลขเด็ดกันนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาตอนกลางคืนเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ดาวเคียงเดือน ค่ะ เรามากันที่ต้นมะขาม สามร้อย ปีนะคะ ณ โรงกระถางยายนา ก่อนอื่นต้องขอ เอ่อ เดินสำรวจรอบๆก่อนนะคะ อันนี้ศาลแม่หญิงค่ะ ต้นมะขาม สามร้อย ปีนะคะ มีความเก่าแก่ อายุยาวนานนะคะ เราก็ไม่ได้มาส่องเลขเด็ดกันที่ต้นมะขามนี่สอง น่าจะสองงวดแล้วมั้งคะ พอดีว่า ฝนซ่าก็ติดภารกิจเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่ประมาณสามคนโอบได้ค่ะ เราเดินดูรอบๆอะค่ะว่า เอ่อ เรามากลางคืนนะคะ มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย มีสัตว์มีพิษหรืออะไรหรือเปล่าค่ะ ขอเดินดูข้างรอบรอบๆก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้ค่ะยายนานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวยายนามาละได้ให้ยายนาไหว้นะคะ มีองครักษ์ของยายนามาด้วยนะคะ น้องแมวค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไหว้ต้นมะขาม สามร้อย ปีกับศาลแม่หญิงนะคะ วันนี้เราจะขอกันแค่รูปต้นมะขามอย่างเดียวค่ะ อันนี้น้ำจากเมื่อก่อนค่ะ เราก็มารดต้นมะขามซะ ให้ยายนาจุดธูปนะคะ ช่วงที่ยายนาจุดธูปก็ฝนซ่าก็มาช่วยเตรียมน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยายนาจุดธูปละ ก็เราก็ถวายน้ำค่ะ ถวายน้ำ เดี๋ยวให้ยายนาจุดธูปจุดเทียนถวาย เอ่อ บอกกล่าวนะคะ วันนี้เราจะขูดเลขจากต้นมะขามอย่างเดียวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้จากที่เดินดูยังไม่เจอสัตว์ เอ่อ อะไรเลย ปกติมาจะเจอกิ้งกือ เจอคางคกนะคะ แต่รอบนี้ไม่ ไม่ ไม่เจอเลย แปลกเหมือนกัน แปลกมาก หรือว่ามันเป็นหน้าหนาวหรืออากาศมันหนาวหรือเปล่า เอ่อ พวกสัตว์เหล่านั้นเขาก็เลยไม่ ไม่ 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 ไม่เห็นเนาะค่ะ เรามาไหว้ศาลแม่หญิงกับต้นมะขาม สามร้อย ปีนะคะ ด้วยบุญบารมีของศาลแม่หญิงและเจ้าที่เจ้าทาง ขอเราขออนุญาตในการกราบไหว้ขอโชคขอลาภณที่แห่งนี้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดโลกเปิดชะ เปิดโลกเปิดลาภ เปิดทรัพย์ในการให้ เอ่อ ประทานพรตัวเลข ขอให้เลขที่เราขูดได้นะต้นมะขามเป็นเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางนะคะ ขอใช้เขาเป็นแนวทาง ช่วงเวลาที่เราไปถ่ายอะค่ะ เอ่อ อากาศจะเย็นนิดนึงนะคะค่ะ เดี๋ยวยายนาหาที่ปักธูป ดินมันก็ เอ่อ แข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ ไม่ ไม่มีฝนเนาะ ก็เลยจะปักธูปยากนิดนึง ค่ะ เราได้เรียบร้อยละ เดี๋ยวให้ยายนา เอ่อ ลูบต้นมะขามนะคะวันนี้ฝนซ่าใช้เสียงพากย์เองเนื่องจากว่าพื้นที่โดยรอบอะค่ะ มี มีเสียง มีเสียง เขามีงานค่ะ มี มันมีเสียงเพลง เราก็เลยตัดเสียงออกนะคะ เลยต้องใส่เสียงพากย์เอง เอาล่ะ ยายนารูปแล้วค่ะพื้นที่ที่จะลูบมีหลายพื้นที่มากค่ะ แต่ว่ายายนาแกก็จะเลือกลูบอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ที่จะลูบงวดก่อน เมื่อสองงวดก่อน ทางฝนซ่าเคยมาลูบ บริเวณตรงนี้นะคะ ที่ว่า เอ่อ ได้เลข สามแปด เนาะ ค่ะ มีพื้นที่ลูบ เยอะเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เนี่ยค่ะ ในรูปละ น่าจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าเป็น เลขอะไร พอดีฝนซ่า เอ่อ เปิดแฟลชเนาะ มันอาจจะมองเห็นไม่ ไม่ถนัดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มเห็นแล้วค่ะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า อยู่ตรงกระทู้ควันธูป ควันธูปเข้าตา เนี่ยล่ะค่ะ ในนาเห็นแล้วค่ะ ซึ่งฝนซ่าเองก็เห็นแล้วนะคะ แต่ว่า ด้วยแฟลชของกล้องอะค่ะ มันจ้า ก็เลยอาจจะทำให้มองเห็นไม่ถนัด เดี๋ยวฝนซ่าจะเปลี่ยนโหมด โดยการไม่เปิดแฟลชนะคะ จะ จะเห็นชัดอยู่ว่าเป็นเลขอะไร เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ เปลี่ยนแล้วค่ะ เป็นเลข สี่ห้า ค่ะ เลขสี่ เลขห้านะคะ เห็นเหมือน เห็นเหมือนกันไหมคะ ว่าเป็น สี่ห้า ลองขยายดูนะคะ ซึ่งทางฝนซ่ากับทางยายนาเราเห็นเป็นเลข สี่ห้า ค่ะ สี่ห้าห้าสี่ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ไม่ใช่ สิบหก สิ สิบเจ็ด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดนี้เขาเลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณศาลแม่หญิง ขอบคุณต้นมะขาม สามร้อย ปี และขอบคุณ เอ่อ ที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้กับช่องฝนซ่าพาตลอนด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ